ช่วงนี้อากาศหนาวๆนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าตลาดนัดหน้าหนาวของตุรกีเป็นยังไงมีอะไรคึกคักคึกคัก คึกคักคึกคัก นี่ก็จะเป็นโอ้ยกวางตุ้ง อันนี้เป็นกวางตุ้งนะเนี่ย ส้มอย่างเงี้ยนะคะ กิโลละแค่ประมาณเอ่อห้าสองสิบประมาณสิบห้าบาทเท่านั้นเอง เนี่ยกางเกงพวกนี้ใส่สบายมากเลยนะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ นี่เป็นมะกอกดองนะคะ มีมะกอกดำ มีเป็นเอ่อชีส เนี่ยอุปกรณ์ทำครัวเครื่องครัวต่างๆ หาซื้อได้ที่นี่เลย ขนมตุรกีก็จะหน้าตา ร้านนี้หน้าตาเขาน่ารักนะ ชิ้นใหญ่เริ่มเทิมเลย ถ่ายคู่กันนี้อยู่ไหนอะแม่ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka.J ค่ะนะคะ วันนี้โอ๊ยเสียงดังมากเลยต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้นะคะ เจก็พาแม่มาเดินเล่นตลาดนัดของตุรกีนะคะ ที่จังหวัดลิแซเนาะ ช่วงนี้อากาศหนาวๆนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูกันว่าตลาดนัดหน้าหนาวของตุรกีเป็นยังไงมีอะไรขายบ้างแต่ต่างจากหน้าร้อนยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คึกคักคึกคัก คึกคักคึกคัก แม่มาเดินตรงกลางดีกว่ามะ นี่อะไร อุปกรณ์เครื่องใช้กระหล่ำปีออกนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็จะมีกระหล่ำปี มันเริ่มเทิม <laughs> คนไทยมาเจอกระหล่ำปีตุรกีก็จะแบบประทับใจนะเพราะว่ามันใหญ่โต คะน้าก็มีนะคะ อันนี้คือจะเป็นคะน้านะ แต่เป็นคะน้าแบบใบๆนะคะ จะไม่ได้กินก้าน ตรงนี้เขาก็จะเป็นตลาดใหญ่นะ มีของค่อนข้างเยอะนะคะ โอ้ยสตรอเบอรี่ กิโลละ กิโลละยี่สิบห้าเท สตรอเบอรี่ โอ้แดงฉ่ำ กล้วยกิโลละสิบเทนะคะ โอ้ผลไม้อลังการงานสร้างเหมือนเดิม แต่ผลไม้ช่วงนี้นะก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ เป็นส้ม เป็นลูกแพรอะไรแบบนี้ นี่ก็จะเป็นโอ้ยกวางตุ้ง อันนี้เป็นกวางตุ้งนะเนี่ยผักกวางตุ้ง มันยังไม่เหมือนของเรานะ แต่หน้าตามันใช่ อืม มีกระหล่ำปี มีกวางตุ้งด้วยเนาะกางเกงในเสื้อผ้า นี่ก็ผักผลไม้นะยังอุดมสมบูรณ์นะคะ ของตุรกี เขามีผักน่ากินทุกหน้านะทุกฤดูกาลนะคะ แต่ก็จะแตกต่างจากของบ้านเรา ไม่ใช่ นี่เรียกว่าใบไมดาโนสเป็นแบบผักชีฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นพาสลีย์ ผักสลัด เออผักกาดหอมสดมาก นี่กระลงกระหล่ำ โอ้เขียว เนี่ยผักโขมเขียวอลามเชียว อุปกรณ์เครื่องครัวนะคะ เครื่องครัวของที่ตุรกีก็มีแบบ เยอะแยะมากมายเลยนะ นี่คุณป้าเขาก็จะถัก ถัก knitting มาขายนะคะ ผ้าคลุมผมตุรกี เสื้อผ้านะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าแนวแบบกันหนาวเนาะ เสื้อผ้าให้อุ่นๆไว้นะคะ มีเสื้อกันหนาว มีเสื้อแขนยาว ต่างๆ มีผ้าคลุมเตียง เขาก็ห้อยกันแบบนี้เลยนะคะ ผ้าคลุมเตียง เราก็จะเน้นของกินแหละ ไม่ได้จะมาซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรนะคะ เนี่ยกางเกงพวกนี้ใส่สบายมากเลยนะ ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ใส่แบบสบายๆอยู่บ้าน โอ้ อันนี้ยี่สิบเทเองสงสัยต้องโดนแล้วแหละ เดี๋ยวมาซื้อมาสตรอเบอรี่ ไม่อยากกินสตรอเบอรี่อ่ะ ยี่สิบ ยี่สิบเทห้าสิบบาทเลยนะกิโลนึงอ่ะ ทำไมไม่อยากกินอ่ะ ดูหน่อย อยากก็ได้ นี่เป็นมะกอกดองนะคะ มีมะกอกดำ มีเป็นเอ่อชีส ชีสดองน้ำเกลือเนาะ ชีสที่ขึ้นราก็มี เยอะมาก คนเยอะใช้ได้นะคะ คนเยอะแหละ <laughs> แม้ว่าจะอากาศเย็นเนาะ วันนี้ก็ประมาณเก้าองศานะคะ ก็คนก็มาเดินกันขวักไขว่ไม่ได้อากาศหนาวมาก มันเดินได้นะ เดินสบายๆ เจ๊แดงประทับใจทับทิมไปนะคะ ว่าทับทิมตุรกีอร่อย อ่า อันนี้เป็นไอว่าค่ะ อันนี้เป็นผลไม้ตุรกี มาลองชิมได้นะ ฝาดๆอ่ะ กินแล้วก็จะรู้สึกยางๆนิดนึง กล้วย โห ขายกันเหลืองอร่าม ยอด นี่คือมันราคาถูกอ่ะเนี่ย ส้มอย่างเงี้ยนะคะ กิโลละแค่ประมาณ เอ่อ ห้าสองสิบ ประมาณสิบห้าบาทเท่านั้นเอง น่ากินมาก เนี่ยนะคะ เสื้อผ้าเขาก็จะห้อย ห้อยแบบนี้เลยนะ หยิบได้ดูได้นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าละ ของกินไม่ค่อยมีละ เนี่ยเสื้อผ้าเสื้อคลุมของคนมุสลิมนะคะ เขาก็จะมีเสื้อคลุมข้างนอกแบบนี้ แล้วก็พื้นสะอาดนะคะเนี่ย แห้งเลยเขาก็มาเปิดเหมือนตลาดนัดบ้านเราแหละมาเปิดแบบคือปิดซอยซอยหนึ่งนะคะ ให้คนเอาของมาขายกันอาทิตย์ละหนึ่งวัน ตลาดก็ไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงนะคะ ผู้ชายก็มา เดินนะ เดินซื้อของกันเหมือนกัน อันนี้ถุงเท้า เยอะมาก ถุงเท้า ผู้หญิงผู้ชายสั้นยาวอุ่นบางหนา มีหมด เนี่ยค่ะ เขาก็เอามาแบบเอารถมาอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็มาเปิด เนี่ยส่วนใหญ่ร้านร้านค้าต่างๆก็จะเอารถมาอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเปิดท้ายขายของบ้านเราอะแหละ นี่ก็เป็นร้านของเล่นเด็กนะคะ
Hala paramız onda.
หนังยางมัดผม แม่เอาอะไรไหมเนี่ย กิ๊บเกิบเราพอไหม หนังยางมัดผม กิ๊บน้ำหอม อืม กระเป๋านะคะ กระเป๋ากรอบแบน นี่ก็ร้านจิบพาจิบพาถะเนาะ ร้านแบบโชห่วยอะไรแบบนี้ มีทุกอย่าง โอ้ ยาวอยู่นะเนี่ยวันนี้ดูสิไปถึงนู่นเลย แล้วก็ตรงนู้นก็มีอีก ต้องไปทางไหนก่อนดี ตรงไปก่อนแล้วกันนะ ตั้งขายมาสนะคะ หน้ากากอนามัยยี่สิบลิราหนึ่งกล่อง นี่ก็จะเป็นแนวโอแฟชั่นนะคะ รุ่นคุณย่าคุณยายนิดนึง ชอบใส่แบบนี้ เนี่ยเสื้อผ้าเสื้อผ้าเยอะมากนะ ถ้าใครมาตุรกีนะ ไม่ต้องเอาเสื้อผ้ามาเยอะมากก็ได้นะคะ เรามาซื้อที่นี่ออกจะประหยัดกว่าด้วยนะ แนะนำให้เอาพวกอาหารไทยมาดีกว่านะคะ เสื้อผ้าตามตลาดนัดก็คือมันไม่ได้แย่นะ ถ้าใส่ในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ใส่สบายแล้วก็อุ่นด้วยนะ เราก็ต้องเลือกเนื้อผ้าดีหน่อย แล้วก็ราคาไม่แพง เอากระเป๋าใส่พวกอาหารการกินมาดีกว่าเนาะ เสื้อผ้ามาเอานิดหน่อยอ่ะ แล้วก็มาซื้อที่นี่เอานะคะ แล้วก็ตลาดนัดที่นี่เขาก็มีกางมีการกางร่มเนาะ เป็นเหมือนเต็นท์อย่างเงี้ยนะคะ ก็กันลมได้กันฝนได้กันแดดได้นะคะ อืม แล้วแต่ พาแม่มาเดินดูแม่ไม่เห็นแม่ดูอย่างเดียวเลยนะ แม่ไม่ซื้ออะไรเลยนะ เนี่ยชอบอะไรบ้างไหม ไม่ชอบอะไรเลย <laughs> ดูอย่างเดียว เนี่ยอุปกรณ์ทำครัวเครื่องครัวต่างๆ หาซื้อได้ที่นี่เลย แหมอยากมีบ้านเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าถ้ามีบ้านเราก็จะซื้อของได้นะ ตอนนี้เราเช่าบ้านเขาอยู่ก็เลยไม่ได้อยากซื้ออะไร ทุกคนตอนนี้เราออกมาจากตลาดแล้วนะคะ เดินไปประมาณสิบห้านาที ไม่ได้อะไรกลับมาเลยนะ มือเปล่ามากๆเลย แต่ว่าก็ถือว่ามาเดินเล่นนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เราก็จะไปเดินเล่นในเมืองริแซนะคะ แล้วก็จะหาอะไรกินค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พาแม่มาทานร้านคาเฟ่นะคะ ก็เป็นคาเฟ่ and restaurant เนาะโอ้ทุกคนดูน่ากินมาก อืม อันนี้อร่อยมากนะคะ rice pudding ทุกคนต้องมาลองทาน ทานที่ไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องมาที่ริแซนะคะ เนี่ยขนมตุรกีก็จะหน้าตา ร้านนี้หน้าตาเขาน่ารักนะ ชิ้นใหญ่เริ่มเทิมเลย อืม ดีแน่